ลองจินตนาการดูว่า หากวันหนึ่ง สถานะการดำรงอยู่ของคุณถูกท้าทายด้วยคำนิยามใหม่ที่เพิ่งถูกกำหนดขึ้น คุณจะถูกลบล้างจากการเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ เพียงเพราะคุณสมบัติของคุณไม่ตรงตามนิยามที่ถูกกำหนดขึ้นใหม่ คุณจะยอมรับหรือจะลุกขึ้นท้าทายคำตัดสินนั้น เรื่องราวเช่นนี้เคยเกิดขึ้นจริง กับดาวเคราะห์ขนาดเล็กที่ชื่อว่าพลูโต ยินดีต้อนรับสู่ Deep Think Tank Podcast ที่จะพาคุณมาร่วมไขความลับของจักรวาล สำรวจโลกวิทยาศาสตร์ ปรัชญา และคำถามที่ยังไร้คำตอบ การละครั้งหนึ่ง พลูโตคือดาวเคราะห์ดวงที่ 9 ของระบบสุริยะ ที่ยังฝังแน่นในความทรงจำของเด็กๆทั่วโลก มันอยู่ไกลสุดขอบ เล็กที่สุด และเงียบสงบที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ ทว่ากลับมีความหมายอันลึกซึ้ง ตลอดหลายทศวรรษ ดาวพลูโตได้รับการยอมรับในฐานะดาวเคราะห์ดวงที่ 9 ของระบบสุริยะ โคจรรอบดวงอาทิตย์เคียงข้างดาวเคราะห์ดวงอื่น จนกระทั่งปี 2006 เมื่อสมาพันธ์ดาราศาสตร์นานาชาติ หรือ IAU ได้ลงมติเปลี่ยนนิยามของคำว่า ดาวเคราะห์ ผลลัพธ์ที่ตามมาคือ ดาวพลูโตถูกถอนจากสถานะดาวเคราะห์ และกลายเป็นเพียงดาวเคราะห์แคระ เมื่อข่าวการเปลี่ยนนิยามแพร่สะพัดออกไป เสียงคัดค้านก็ดังขึ้นจากทุกมุมโลก ทั้งจากนักศึกษา นักวิทยาศาสตร์ และผู้ที่ผูกพันกับดาวพลูโตมาเนิ่นนาน ต่างพร้อมใจกันตั้งคำถามอันหนักแน่นว่า หากสิ่งที่เราเคยเชื่อมั่นมาตลอดชีวิต กลับถูกลบล้างด้วยคำนิยามที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ คำถามคือ แล้วเราจะยังคงเชื่อในสิ่งนั้นได้อยู่ไหม หรือความจริงแล้ว สิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่ตัวตนของพลูโต หากแต่เป็นเพียงมุมมองของมนุษย์ที่เลือกจะมองมันต่างออกไป ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เราจะย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเรื่องราว ก่อนที่ชื่อพลูโตจะกลายเป็นประเด็นถกเถียง คุณจะพบว่าดาวดวงนี้ถูกค้นพบไม่ใช่ด้วยเครื่องมือล้ำสมัย แต่ด้วยความมุ่งมั่น ความเพียร และสายตาอันแน่วแน่ของมนุษย์ นี่คือเรื่องราวของพลูโต ดาวที่เคยถูกลืม หรือดวงดาวที่ท้าทายความเข้าใจของมนุษยชาติ ปี 1930 ที่หอดูดาวโลเวล รัฐแอริโซนา เกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนภาพระบบสุริยะไปตลอดกาล ชายหนุ่มวัย 24 ปี ชื่อคลายทอมบอทำสิ่งที่นักดาราศาสตร์รุ่นก่อนหน้าพยายามมานานหลายทศวรรษ เขาค้นพบดาวเคราะห์ลำดับที่ 9 ของระบบสุริยะ จุดเริ่มต้นของการค้นพบนี้ไม่ได้มาจากความบังเอิญ แต่เกิดจากความเชื่อมั่นทางวิทยาศาสตร์ที่หยั่งรากลึก เพอร์ซิวาล โลเวล ผู้ก่อตั้งหอดูดาวแห่งนี้ เสนอทฤษฎีว่ามีดาวเคราะห์ลึกลับซ่อนอยู่เกินวงโคจรของเนปจูน เขาเรียกมันว่า ดาวเคราะห์ X หลักฐาน แรงโน้มถ่วงผิดปกติที่รบกวนวงโคจรของเนปจูนและยูเรนัส หลายปีผ่านไป โลเวลเสียชีวิต แต่ความฝันในการค้นหาดาวเคราะห์ลำดับที่ 9 ยังคงอยู่ ปี 1929 หอดูดาวโลเวล มอบหมายให้ชายหนุ่มที่ไม่มีวุฒิการศึกษาดาราศาสตร์ แต่เปี่ยมด้วยความสามารถในการสังเกตและวิเคราะห์ภาพถ่าย เขาใช้กล้องโทรทัศน์ขนาด 13 นิ้ว ถ่ายภาพท้องฟ้าในบริเวณที่โลเวลเคยคาดการณ์ วันแล้ววันเล่า เขานั่งตรวจสอบฟิล์มภาพถ่ายทีละเฟรม มองหาจุดเล็กๆ ที่เคลื่อนไหวผิดปกติ จนกระทั่ง 18 กุมภาพันธ์ ปี 1930 พบจุดเล็กๆ ที่เคลื่อนไหวจริง มันไม่ใช่ดาวฤกษ์ ไม่ใช่ภาพลวงตา แต่เคลื่อนที่อย่างสม่ำเสมอตามแนววงโคจร มันคือดาวพลูโต คำถามต่อไปคือ จะตั้งชื่อมันว่าอะไร คำตอบไม่ได้มาจากนักวิทยาศาสตร์ แต่มาจากเด็กหญิงชาวอังกฤษวัยเพียง 11 ปี เธอชื่อเวเนเทียเบอร์นี เวเนเทียเสนอชื่อพลูโต ตามเทพเจ้าแห่งยมโลกในตำนานโรมัน เทพที่มองไม่เห็น อยู่ห่างไกล และปกคลุมด้วยความลึกลับ ชื่อนั้นถูกส่งต่อไปยังหอดูดาวโลเวล และได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการ พลูโตกลายเป็นดาวเคราะห์ดวงที่ 9 ของระบบสุริยะ และภาพวาดในตำราเรียนทั่วโลกเปลี่ยนไปตามนั้น แต่นี่ไม่ใช่การค้นพบทางกายภาพ มันคือการยืนยันถึงศรัทธาในพลังของการสังเกต และความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ ในยุคที่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีปัญญาประดิษฐ์ ไม่มีภาพถ่ายความละเอียดสูงจากอวกาศ สิ่งที่มีคือสายตา ความอดทน และความหวังว่ายังมีบางสิ่งรอให้ค้นพบอยู่เสมอ การค้นพบของทอมบอกลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคหนึ่ง ที่วิทยาศาสตร์ถูกขับเคลื่อนด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่พลูโตไม่ได้หยุดอยู่แค่การเป็นจุดเล็กๆ ในกล้องโทรทัศน์ เพราะเมื่อเวลาผ่านไป นักวิทยาศาสตร์เริ่มตั้งคำถามว่า ดาวเคราะห์เล็กดวงนี้อาจซับซ้อนกว่าที่เคยคิดไว้ ภาพของดาวเคราะห์ที่เคยเป็นเพียงจุดเล็กๆ ในภาพถ่ายขาวดำกำลังจะเผยให้เห็นหัวใจอันเป็นปริศนาใต้ผิวดาวน้ำแข็ง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของบทต่อไป ดาวเคราะห์แคระที่ซับซ้อนเกินกว่าจะมองข้าม ในความเงียบของจักรวาล ภาพจากชายขอบระบบสุริยะเล่าเรื่องราวได้ลึกซึ้งกว่าคำพูดใด พลูโต ดาวเคราะห์แคระที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของระบบสุริยะจักรวาลทั้ง 9 แม้ถูกลดสถานะ แต่เต็มไปด้วยความลึกลับที่ท้าทายทุกคำนิยาม ด้วยเส้นผ่านศูนย์กลางเพียง 2,377 กิโลเมตร เล็กกว่าดวงจันทร์ของโลก ทว่าการสำรวจเผยให้เห็นถึงความซับซ้อนที่เกินกว่าความคาดหมาย ชั้นบรรยากาศอันบางเบาของพลูโต ราวกับจะละลายไปในสุญญากาศรอบตัว บางเบาจนมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ประกอบด้วยไนโตรเจน ผสมผสานกับมีเทนและคาร์บอนมอนอกไซด์ล่องลอยเหนือพื้นผิวที่เยือกเย็นถึง -230 องศาเซลเซียส บนภูมิประเทศอันเยือกแข็งนั้น มีภูเขาน้ำแข็งสูงตระหง่านหลายพันเมตร ปกคลุมด้วยหิมะสีแดงเข้ม ซึ่งเกิดจากสารอินทรีย์ที่เรียกว่าโทลิน สีแดงนี้เกิดจากปฏิกิริยาของมีเทนกับรังสีอัลตราไวโอเลตและรังสีคอสมิก ส่วนที่น่าทึ่งที่สุดของพื้นผิวอยู่ที่ซีกตะวันตกของดาว พื้นที่รูปหัวใจขนาดมหึมา ถูกตั้งชื่อว่าโทมบาวเรจิโอ เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ค้นพบดาวพลูโต ครึ่งหนึ่งของพื้นที่รูปหัวใจนี้เป็นที่ราบเรียบเกือบไร้ซึ่งหลุมอุกาบาตบ่งชี้ว่าพื้นผิวดาวพลูโตอาจยังคงเคลื่อนไหวด้วยพลังงานบางอย่าง การเปลี่ยนแปลงยังคงเกิดขึ้นได้ แม้ในสถานที่อันแสนห่างไกลเช่นนี้ ในวงโคจรของมันมีบริวารเป็นดวงจันทร์ดวงใหญ่ ชื่อว่าชารอน ซึ่งมีขนาดเกือบครึ่งหนึ่งของพลูโต ชารอนมีขนาดใหญ่จนศูนย์กลางแรงโน้มถ่วงไม่ได้อยู่ในตัวพลูโตหรือชารอน แต่ลอยอยู่ระหว่างทั้งคู่ นี่ไม่ใช่แค่ดาวเคราะห์กับดวงจันทร์ แต่เป็นระบบดาวคู่ที่โคจรรอบกันด้วยสมดุลอันน่าทึ่ง ความสัมพันธ์อันเป็นเอกลักษณ์นี้ทำให้พลูโตมีความโดดเด่นในระบบสุริยะ ข้อมูลล่าสุดจากภาพถ่ายและแบบจำลอง ชี้ว่าใต้เปลือกดาวอาจซ่อนมหาสมุทร ซึ่งมันไม่ใช่น้ำอย่างที่พบบนโลก แต่เป็นน้ำเกลือกึ่งแข็งกึ่งของเหลว ที่คงอยู่ด้วยพลังงานลึกลับจากแกนกลางของดาว หากสมมุติฐานนี้เป็นจริง พลูโตอาจเป็นหนึ่งในไม่กี่วัตถุในระบบสุริยะ ที่มีสภาพแวดล้อมเอื้อต่อสิ่งมีชีวิตจุลชีพ แม้โอกาสจะริบหรี่ แต่ก็ไม่ใช่ศูนย์ ดาวเคราะห์แคระดวงนี้กลายเป็นตัวเอกของเรื่องราวที่คาดไม่ถึง ซึ่งเต็มไปด้วยความซับซ้อน ลึกซึ้ง และท้าทายทุกภาพจำในอดีต นี่ไม่ใช่แค่ก้อนน้ำแข็งไร้ชีวิตที่ลอยอยู่ชายขอบของระบบสุริยะ แต่เป็นปริศนาทางวิทยาศาสตร์ ที่ดึงดูดสายตาของมนุษยชาติ ให้หันกลับมามองอีกครั้งด้วยมุมมองใหม่ และเมื่อมองพลูโตด้วยความตั้งใจ สิ่งที่จำเป็นคือเครื่องมือที่พาเราเข้าไปใกล้ จนได้พบเห็นความจริง ปี 2006 มนุษยชาติส่งยาน New Horizon ออกเดินทางจากโลกเพื่อภารกิจอันยิ่งใหญ่ ภารกิจที่ใช้เวลา 9 ปีเต็ม เดินทางผ่านสุญญากาศกว่า 5,000 ล้านกิโลเมตร เพื่อจับภาพอันล้ำค่านานเพียงไม่กี่นาที นั่นคือสิ่งที่ต้องแลกมาเพื่อการได้เห็นดาวเคราะห์แคระดวงนี้อย่างแท้จริง ยานขนาดเท่ารถยนต์คันหนึ่ง กลายเป็นผู้บุกเบิกเส้นทางอันยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ New Horizons ถูกส่งจากโลกเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2006 มุ่งหน้าสู่ภารกิจเดียว ข้ามระยะทางกว่า 5,000 ล้านกิโลเมตร เพื่อพบดาวเคราะห์แคระที่ห่างไกลที่สุดเท่าที่เคยสำรวจ ด้วยความเร็วเฉลี่ย 50,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง New Horizons เป็นยานที่เร็วที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างในขณะนั้น แม้เร็วปานนั้น การเดินทางสู่พลูโตยังต้องใช้เวลาเกือบ1ทศวรรษ ระหว่างทาง New Horizons บินผ่านดาวพฤหัสในปี 2007 อาศัยแรงโน้มถ่วงของมันพุ่งตัวเองไปข้างหน้า ดังนักกีฬาที่ใช้แรงเหวี่ยงเพื่อก้าวกระโดด การเดินทางอันยาวนานนำยานสู่เขตที่ยังไม่เคยมีใครสัมผัส จนถึงเดือนกรกฎาคม 2015 โลกทั้งใบจับจ้อง วันที่มนุษย์จะได้เห็นพลูโตอย่างแท้จริงครั้งแรก ภาพที่ส่งกลับมาไม่ใช่เพียงจุดเล็กๆ ในกล้องโทรทัศน์ แต่เป็นพื้นผิวที่เต็มไปด้วยรายละเอียด เทือกเขาน้ำแข็งสูงตระหง่าน ธารน้ำแข็งอันกว้างใหญ่ และหมอกบางเบาที่ห่อหุ้มชั้นบรรยากาศ สิ่งที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกหยุดหายใจ คือภาพของพื้นที่รูปหัวใจ ทมบอเรจิโอ ที่ปรากฏชัดราวกับสัญลักษณ์แห่งชีวิตของดาวดวงนี้ ทุกภาพเผยรายละเอียดที่คาดไม่ถึง พื้นผิวที่ดูเหมือนยังเคลื่อนไหว ธรณีวิทยาที่บ่งบอกถึงพลังงานซ่อนเร้น และความเป็นไปได้ของมหาสมุทรใต้พื้นผิว New Horizons ไม่เพียงถ่ายภาพ แต่ยังเก็บข้อมูลชั้นบรรยากาศ ตรวจวัดสนามแม่เหล็ก และสำรวจอนุภาพรอบพลูโต ข้อมูลเหล่านี้เผยว่าพลูโตไม่ใช่เพียงก้อนน้ำแข็ง แต่เป็นโลกเล็กๆ ที่ซับซ้อนและมีเอกลักษณ์ การบินเฉียดพลูโตใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่ภาพและข้อมูลที่ได้มาเป็นขุมทรัพย์ที่นักวิทยาศาสตร์ยังคงศึกษาจนถึงวันนี้ ชั่วขณะแห่งการเฉียดผ่านแลกกับการเดินทางเกือบ 10 ปี เพื่อเปิดมุมมองใหม่สู่จักรวาล ขณะที่โลกได้เห็นพลูโตอย่างแท้จริง อีกด้านหนึ่งในห้องประชุม นักดาราศาสตร์นานาชาติกำลังเปลี่ยนนิยามจักรวาล ในปี 2006 ปีเดียวกับที่ยาน New Horizons ออกเดินทางสำรวจพลูโต สมาพันธ์ดาราศาสตร์นานาชาติ หรือ IAU ลงมติเปลี่ยนนิยามคำว่าดาวเคราะห์ การตัดสินใจครั้งนั้นทำให้พลูโตสูญเสียสถานะดาวเคราะห์ดวงที่ 9 ที่เคยครองมานานกว่า 76 ปี การค้นพบอันยิ่งใหญ่บรรจบกับการเปลี่ยนแปลงนิยามจักรวาล นี่คือจุดเริ่มต้นของคำถามที่ยังไม่จางหาย พลูโตเป็นเพียงดาวเคราะห์แคระหรืออดีตดาวเคราะห์ที่ฝังลึกในความทรงจำของมนุษยชาติ ในปี 2006 ณ กรุงปราก สาธารณรัฐเช็ก กลายเป็นเวทีของการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ในวงการดาราศาสตร์ สมาพันธ์ดาราศาสตร์นานาชาติ หรือ IAU จัดประชุมเพื่อกำหนดนิยามที่ชัดเจนของคำว่า ดาวเคราะห์ ก่อนหน้านั้น พลูโตได้รับการยอมรับเป็นดาวเคราะห์มานานกว่า 76 ปี นับตั้งแต่การค้นพบในปี 1930 โดย Clyde Tombaugh แต่เมื่อความรู้ใหม่ท้าทายคำนิยามเดิม คำถามที่ยิ่งใหญ่จึงถูกหยิบยกขึ้นมา แท้จริงแล้ว ดาวเคราะห์คืออะไร การประชุมในครั้งนั้นได้มีการลงมติด้วยเกณฑ์ 3 ข้อ 1. ต้องโคจรรอบดวงอาทิตย์ 2. ต้องมีมวลมากพอที่จะดึงดูดตัวเองให้เป็นทรงกลม และ 3. ต้องสามารถเคลียร์วงโคจรให้พ้นจากวัตถุอื่น พลูโตผ่านเกณฑ์ใน 2 ข้อแรก แต่ถูกจำกัดด้วยหลักเกณฑ์ในข้อสุดท้าย วงโคจรของมันอยู่ในแถบไคเปอร์ ซึ่งเต็มไปด้วยวัตถุอื่น ๆ ทำให้ไม่สามารถเคลียร์เส้นทางได้เหมือนดาวเคราะห์หลักดวงอื่น ผลลัพธ์คือ พลูโตถูกลดสถานะจนกลายเป็นเพียงแค่ดาวเคราะห์แคระ ข่าวนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนในทันที ผู้คนทั่วโลกต่างถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง ห้องเรียนทั่วโลกสับสน และหนังสือเรียนต้องถูกเขียนใหม่ทั้งหมด นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงนี้ เพื่อให้ได้นิยามที่แม่นยำและเป็นมาตรฐาน แต่หลายเสียงกลับคัดค้าน โดยให้เหตุผลว่าความจริงที่ยึดถือมานานหลายทศวรรษ ถูกลบล้างด้วยมติเพียงครั้งเดียว เสียงนักศึกษาที่ยังจดจำระบบสุริยะ 9 ดวงได้อย่างขึ้นใจ เสียงของคนรักดาราศาสตร์ที่ผูกพันกับดวงดาวเล็กๆ ที่ปลายระบบสุริยะ ต่างพร้อมใจกันตั้งข้อกังขาว่า การเปลี่ยนแปลงสถานะของพลูโตด้วยนิยามใหม่นี้ เป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลหรือไม่ สื่อมวลชนในขณะนั้นเรียกเหตุการณ์นี้ว่า The Great Pluto Debate บทความ บทบรรณาธิการ และรายงานโทรทัศน์มากมาย เปิดวงถกเถียงกันไปทั่วโลก สิ่งที่น่าสนใจคือ ผู้ที่คัดค้านไม่ได้มีเพียงแค่นักวิทยาศาสตร์เท่านั้น ยังมีประชาชนทั่วไป ศิลปิน นักปรัชญา และนักจิตวิทยา ที่ต่างก็ออกมาแสดงความรู้สึกร่วมด้วย เพราะการลดสถานะของดาวพลูโตไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของดาราศาสตร์ แต่สะท้อนถึงความหมายของการมีอยู่ และคุณค่าที่เรามอบให้สิ่งต่างๆ พลูโตมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง มันยังคงโคจรในเส้นทางเดิม มีบรรยากาศ น้ำแข็ง และดวงจันทร์บริวารเหมือนกับวันแรกที่ถูกค้นพบ สิ่งเดียวที่เปลี่ยนไปคือคำพูดและนิยามที่มนุษย์สร้างขึ้น นี่จึงไม่ใช่แค่การถกเถียงเรื่องดวงดาว แต่คือการถกเถียงเรื่องความจริง คำถามจึงค่อยๆ ก่อตัวในหมู่นักคิดและผู้ฟังทั่วโลก หากสิ่งหนึ่งยังคงเหมือนเดิมทุกประการ แต่ถูกนิยามใหม่ให้มีความหมายต่างกันออกไป ตัวตนของมันจะยังคงอยู่หรือไม่ และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ลึกไปกว่าวิทยาศาสตร์ สู่โลกของปรัชญาที่จะถามคำถามใหญ่ไปกว่านั้น แล้วใครกันคือผู้กำหนดการมีอยู่ที่แท้จริง พลูโตไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองแม้แต่น้อย มันยังคงโคจรในวงโคจรเดิม มีพื้นผิวปกคลุมด้วยน้ำแข็ง และยังมีคารอน ดวงจันทร์ที่โคจรรอบดาวพลูโตอย่างสง่างาม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือคำจำกัดความที่มนุษย์สร้างขึ้นมา นักปรัชญาจากหลายสาขาได้ถกเถียงคำถามในทำนองนี้มานานหลายศตวรรษ บางแนวคิดเชื่อว่า ความจริงเป็นสิ่งสมบูรณ์ ไม่ว่ามนุษย์จะนิยามอย่างไร พลูโตก็ยังคงเป็นสิ่งที่มันเป็น แต่บางแนวคิดกลับมองว่า ความจริงคือสิ่งที่เราสมมุติและยอมรับร่วมกัน เมื่อคณะนักดาราศาสตร์ลงมติ พลูโตก็ถูกกำหนดสถานะใหม่ในทันที เหตุการณ์นี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของดาราศาสตร์เพียงเท่านั้น แต่เป็นเครื่องเตือนใจว่าคำพูดและฉันทามติของมนุษย์สามารถเปลี่ยนความหมายของการมีอยู่ได้ ในอีกแง่มุมหนึ่ง เรื่องราวของพลูโตสะท้อนให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างวิทยาศาสตร์กับปรัชญา วิทยาศาสตร์แสวงหาความแม่นยำในการจัดหมวดหมู่ ในขณะที่ปรัชญาตั้งคำถามถึงความหมายของการจัดหมวดหมู่นั้น พลูโตจึงไม่ได้เป็นแค่ดาวเคราะห์แคระ แต่มันคือเวทีทดลองแห่งความคิดของทั้งสองศาสตร์รวมเข้าด้วยกัน การถกเถียงเรื่องคำนิยามในครั้งนี้ ได้สะท้อนให้เห็นว่า ความจริงที่มนุษย์เรายึดถือ แท้จริงแล้วเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เพราะในที่สุดแล้วสิ่งที่เราเรียกว่าความจริง ก็อาจเป็นแค่ข้อตกลงที่เรายอมรับร่วมกัน และข้อตกลงนั้นพร้อมจะเปลี่ยนแปลงไปตามบริบทและกาลเวลา หากสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นความจริงมาตลอดชีวิต สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการลงมติ แล้วเราจะเชื่อมั่นในความจริงนั้นได้อย่างไร พลูโตจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ทางปรัชญา เตือนให้มนุษย์ตระหนักว่า สิ่งที่ถูกลดค่าอาจไม่ได้สูญหายไป มันเพียงถูกมองผ่านกรอบใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาเท่านั้น และเมื่อมนุษย์ให้คำนิยามใหม่ว่าพลูโตเป็นดาวเคราะห์แคระ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงวิชาการ แต่แผ่ขยายเข้าสู่ความรู้สึกส่วนลึกของผู้คนทั่วโลก เพราะการเปลี่ยนสถานะของพลูโตในครั้งนี้ ได้เข้าไปกระทบกับความรู้สึกที่ลึกซึ้งที่สุดของมนุษย์ นั่นคือความรู้สึกที่ต้องการได้รับการยอมรับ และต้องการมีคุณค่าในสายตาของผู้อื่น และนั่นเองคือการเปิดประตูสู่คำถามเชิงจิตวิทยาที่ตามมา เมื่อสิ่งหนึ่งถูกลดทอนคุณค่าจะส่งผลอย่างไรต่อผู้ที่ผูกพันทางใจกับสิ่งนั้น เมื่อพลูโตถูกลดสถานะจากดาวเคราะห์ โลกไม่ได้เพียงแค่เขียนประวัติศาสตร์ดาราศาสตร์ใหม่ แต่ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนภายในจิตใจของผู้คนทั่วโลก เพราะในทันทีที่คำตัดสินแพร่กระจาย กระแสต่อต้านก็เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางและไม่อาจหลีกเลี่ยง มีการ์ตูนล้อเลียน มีมีมในโลกออนไลน์ และมีแม้กระทั่งแคมเปญที่รณรงค์ด้วยสโลแกน Bring Pluto Back ปรากฏการณ์นี้สะท้อนบางสิ่งที่ลึกซึ้งเกินกว่าเรื่องดาราศาสตร์ เพราะพลูโตได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของผู้ถูกลดคุณค่า นักจิตวิทยาชี้ว่า มนุษย์มักหวาดกลัวการถูกลดคุณค่ามากกว่าการไม่มีตัวตนตั้งแต่แรก การมีอยู่แล้วถูกทำให้สูญหาย ทิ้งร่องรอยของการสูญเสียที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า เช่นเดียวกับพลูโต จากที่เคยเป็นดาวเคราะห์ดวงที่ 9 ของระบบสุริยะจักรวาล กลับถูกถอดออกจากรายชื่อ ราวกับถูกประกาศว่า มิได้อยู่ในสถานะเดิมอีกต่อไป คำถามจึงมิได้อยู่แค่ว่าพลูโตเป็นดาวเคราะห์หรือไม่ แต่คือมนุษย์รู้สึกอย่างไรเมื่อสิ่งที่รักถูกลดคุณค่า ในเชิงสังคมวิทยา การลดสถานะของพลูโตจึงกลายเป็นพื้นที่ฉายภาพสะท้อนของความรู้สึกที่ถูกกีดกัน เหมือนผู้คนที่เคยอยู่ร่วมกันในกลุ่ม แต่วันหนึ่งกลับถูกขับออกจากกลุ่มไป เพียงเพราะไม่ตรงตามเกณฑ์ที่ถูกกำหนดขึ้น ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่แค่ความขบขันหรือการเสียดสี หากแต่เป็นการปกป้องตัวตน ความทรงจำ และคุณค่าที่ผูกพันอยู่กับชื่อพลูโต นอกจากนี้งานวิจัยด้านจิตวิทยายังชี้ให้เห็นว่า มนุษย์มีแนวโน้มจะยึดติดกับสิ่งที่คุ้นเคย และเมื่อสิ่งนั้นถูกเปลี่ยนแปลงหรือหายไป จะเกิดความรู้สึกสูญเสียแม้ในเชิงสัญลักษณ์ พลูโตจึงไม่ใช่เพียงดาวเคราะห์แคระที่อยู่ห่างไกล แต่กลายเป็นตัวแทนของประสบการณ์ร่วม ที่ทำให้ผู้คนเข้าใจความเจ็บปวดของการถูกลดคุณค่า และเมื่อมองลึกลงไป การต่อสู้เพื่อปกป้องสถานะของพลูโตอาจสะท้อนการต่อสู้เพื่อปกป้องคุณค่าของมนุษย์เอง แต่หากมองให้กว้างกว่าความรู้สึก เรื่องราวของพลูโตยังชี้ให้เห็นถึงสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง การค้นพบและข้อถกเถียงเกี่ยวกับพลูโต เปิดประตูไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่านั้น มีเพียงพลูโตเท่านั้นหรือที่รอการทำความเข้าใจ หรือแท้จริงแล้วยังมีโลกอีกมากมายที่เราไม่รู้จัก หากพลูโตเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยได้รับการยอมรับก่อนจะถูกลดสถานะ วัตถุที่ซ่อนอยู่ในความมืดของระบบสุริยะ ก็อาจมีเรื่องราวที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าที่เราเคยรู้ ในความเวิ้งว้างของระบบสุริยะ ยังมีวัตถุบนท้องฟ้าอีกมากมาย ที่มนุษยชาติเพิ่งเริ่มสำรวจและทำความเข้าใจ หนึ่งในนั้นคือดาวเคราะห์แคระที่ชื่อว่าอีริส ในปี 2005 นักดาราศาสตร์ค้นพบวัตถุบนท้องฟ้าดวงใหม่ ซึ่งมีมวลมากกว่าพลูโตเล็กน้อย และโคจรห่างออกไปหลายพันล้านกิโลเมตร การค้นพบอีริสกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้สหพันธ์ดาราศาสตร์นานาชาติต้องทบทวนนิยามของคำว่าดาวเคราะห์ เพราะหากพลูโตยังคงถูกเรียกว่าดาวเคราะห์ แล้วอีริสจะถูกจัดอยู่ในสถานะใด จากการค้นพบครั้งนั้น การจัดระเบียบระบบสุริยะจึงได้เริ่มต้นขึ้นใหม่ เกิดการจำแนกประเภทใหม่ที่เรียกว่า ดาวเคราะห์แคระหรือ Dwarf Planets ซึ่งรวมถึงพลูโตและอีริส พร้อมด้วยวัตถุอื่น ๆ อีกมากมาย วัตถุเหล่านี้ซ่อนตัวอยู่ในแถบไคเปอร์ เขตอันมืดมิดนอกวงโคจรของดาวเนปจูน ซึ่งเต็มไปด้วยเศษซากน้ำแข็งและวัตถุขนาดเล็กนับพัน วัตถุบนท้องฟ้าเหล่านี้มิใช่เพียงก้อนหินที่ลอยอยู่ในความมืด บางดวงอาจมีชั้นบรรยากาศบางๆ มีธารน้ำแข็งหรือมหาสมุทรใต้เปลือกแข็ง และบางทีอาจมีสิ่งมีชีวิตหรือกระบวนการทางธรณีเคลื่อนไหวอยู่ใต้พื้นผิวดาว ข้อมูลจากกล้องโทรทัศน์อวกาศ และยานสำรวจในอนาคต อาจเปิดเผยความจริงที่เปลี่ยนแปลงความเข้าใจของมนุษยชาติเกี่ยวกับคำว่าโลกอย่างสิ้นเชิง จากนั้นจึงเกิดสมมุติฐานที่สร้างความตื่นเต้นในวงการดาราศาสตร์ มีความเป็นไปได้ว่า ดาวเคราะห์ลึกลับดวงหนึ่งที่กำลังโคจรอยู่ในระยะห่างไกล จนยังไม่สามารถสังเกตเห็นได้โดยตรง นักดาราศาสตร์เรียกมันว่า Planet 9 หรือดาวเคราะห์หมายเลข 9 ยังไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นมันโดยตรง แต่การเบี่ยงเบนของวงโคจรในวัตถุแถบไคเปอร์บางชิ้น บ่งชี้ถึงแรงโน้มถ่วงจากบางสิ่งที่ยังมองไม่เห็น หาก Planet 9 มีอยู่จริง มันอาจมีมวลมากกว่าพลูโตหลายเท่า และโคจรห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่า 20 เท่าของดาวเนปจูน และนั่นหมายความว่าระบบสุริยะที่เราคิดว่าเข้าใจดีแล้ว อาจเป็นเพียงส่วนเล็กๆ ของสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดเพียงเท่านั้น คำถามจึงไม่ใช่เพียงมีดาวเคราะห์กี่ดวง แต่คือมีอะไรอีกบ้างที่เรายังไม่รู้จัก จักรวาลไม่เคยหยุดนิ่ง เช่นเดียวกับความอยากรู้ของมนุษยชาติ ทุกการสำรวจและทุกข้อมูลใหม่ คือคำท้าทายต่อความท้าทายเดิมที่เรามี และในขณะที่สายตาของมนุษยชาติยังคงจับจ้องออกไปนอกระบบสุริยะ พลูโตยังคงโคจรอย่างเงียบงันในพื้นที่ของมัน ไม่ว่าใครจะมองเห็นหรือไม่ ไม่ว่าใครจะยอมรับมันในฐานะใด แก่นแท้ของการดำรงอยู่อาจไม่ได้อยู่ที่ชื่อเรียก หากแต่อยู่ที่ความเข้าใจที่ยังคงเปิดกว้าง และบางทีในห้วงจักรวาลอันกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต การมีอยู่อาจอยู่เหนือคำนิยามใด ๆ ในความมืดเงียบของระบบสุริยะชั้นนอก พลูโตยังคงโคจรไปตามเส้นทางที่ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้ แม้จะไม่อยู่ในรายชื่อของดาวเคราะห์อีกต่อไป แต่ทุกครั้งที่เราเงยหน้ามองไปยังบนท้องฟ้า พลูโตก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนเสมอ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันกับเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Deep Think Tank สวัสดีครับ